การรักตัวเองจะมีอยู่สองแบบด้วยกัน นั่นก็คือการรักตัวเองในแบบที่สร้างสรรค์ และการรักตัวเองในแบบที่ไม่สร้างสรรค์ การรักตัวเองในแบบที่สร้างสรรค์เป็นอย่างไร อย่างเช่น ถ้าหากว่าเรากำลังจะขี้เกียจออกกำลังกาย หรือเรากำลังจะกินอาหารที่ไม่ตรงเวลา แต่เราก็เตือนตัวเองว่าสิ่งสิ่งนี้ไม่ดีและไม่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของเรา เพื่อเป็นการรักตัวเองอย่างสร้างสรรค์เราก็จึงละลดหรือว่าเลิกพฤติกรรมเหล่านั้นและหันมาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอหรือหันมา ทำให้ตัวเองรับประทานอาหารได้อย่างตรงเวลาในทุกๆวันอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็คือการรักตัวเองในเชิงสร้างสรรค์นั่นเองส่วนการรักตัวเองอย่างไม่สร้างสรรค์หรือการรักตัวเองในเชิงที่ไม่สร้างสรรค์ก็อย่างเช่น ถ้าหากว่าอยู่ดีๆเราเกิดรู้สึกอารมณ์ไม่ดีอารมณ์หงุดหงิดเบื่อหน่ายหรือเซ็งแล้วเราก็ไปทำอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวเองหรือคนอื่นเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจอย่างเช่นอาจจะออกไปดื่มเหล้าเมายาสูบบุหรี่หรือว่าออกไปก่อกวนคนอื่นออกไประรานชาวบ้านหรือไปท้าตีท้าต่อยกับคนอื่นอย่างนี้เพื่อที่ว่าจะทำให้ตัวเองหายจากอารมณ์หงุดหงิดโมโหหรือเบื่อหรือเซ็งนั้นนี่จึงเป็นการรักตัวเองอย่างไม่สร้างสรรค์หรือการรักตัวเองในเชิงที่ไม่สร้างสรรค์ ดังนั้นแล้วการรักตัวเองนั้นก็มีทั้งการตามใจตัวเองแต่ก็ทำให้ร่างกายและจิตใจของตัวเราเองนั้นเกิดผลลัพธ์ที่ไม่ดีหรือเกิด สิ่งที่เป็นโทษต่อร่างกายและจิตใจของเราเราจึงควรใช้สติปัญญาพิจารณาให้ดีว่าในการที่เราต้องการที่จะทำให้ตัวเองนั้นเกิดการรักตัวเองนั้นเรารักตัวเองด้วยจุดประสงค์ที่ดีหรือไม่ดีด้วยสิ่งที่เป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ทั้งต่อร่างกายของตัวเราเองจิตใจของตัวเราเองและต่อคนอื่นในสังคมด้วยค่ะ